ขอต้อนรับคุณเข้าสู่มิติใหม่แห่งทีวีดาวเทียม รายการโทรทัศน์ในรูปแบบใหม่เชิงกฎหมายดูสนุกเข้าใจง่าย ปรึกษากฎหมายฟรีกับทนายชื่อดังระดับประเทศ อาจารย์ Pramarn เลืองวัฒนวณิชและคุณจะได้พบกับ รายการแจ้งความรายการที่สร้างปรากฏการณ์ทนายคู่หูชื่อดัง คนหัวหมอรายการโด่งดังด้วยข้อกฎหมายเข้าใจง่าย ดูสนุกร้อยแปดคดีห้าทนายซ่าปะทะนักแลชื่อดังบุญโทนคนหนุ่มทนายซ่ากับตะโยงทนายที่ปากกล้าปะทะตลกมืออาชีพโย่งเชิญยิ้มบนซ่าประมาณว่าการรวมตัวของตลกชื่อดังมาสร้างเสียงฮาแบบไร้ขีดจำกัด หัวหมอวันพุธรายการละครกฎหมายเบาสมอง ดูช่องส่องกฎหมายสรุปข้อกฎหมายเข้าใจง่าย รายการคดีห้าห้าห้าเน้นสาระกฎหมายเข้าถึงประชาชน ท่องเที่ยวไปกับมานพคำหอมในรายการชุมทางท่องเที่ยว แม่ไม้เพลงไทย รายการเพลงที่รวมเพลงเก่าไพเราะและทรงคุณค่า อยากรู้เรื่องราวพระเครื่องเรื่องของขลังติดตามได้ในเล่าเรื่องวัตถุมงคล มีเทศมีทอล์กรายการที่รวมพระนักเทศชื่อดัง แสดงธรรมในลักษณะทอล์กโชว์พบกับรายการดีๆทั้งหมดนี้ได้ที่ Pramarn Channel PSI เจ็ดสิบหก ความรู้คู่กฎหมายและสาระ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง